กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามแลงๆหลังจากแล้วเวียกแล้วงานเนาะ กะสิพาพ่อแม่พี่น้องลงมาเลาะเบิ่งข้าวนาก่อนพี่น้องมื้อนี้ อันนี้คือนาทงใกล้บ้านเนาะ นี่แหละ นาทงขัวนี่แหละพี่น้อง นี่เนาะนาทงขัวทงสะพานอ่าข้ามน้ำนี่แหละ นาใกล้ๆบ้านเฮานี่แหละแนมขึ้นไปกับพูนทางนั้นก็สิแม่นเฮือนเฮาล่ะพี่น้องเอ้ย อืม ก้ากะ โอ้กำลัง กำลังเขียวเขียวเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกันเนาะทุกคนไถหุดไถหยังแล้วเรียบร้อย <laughs> สวนผักเฮาก็ไถแล้วเรียบร้อยยังเหลือแต่ ผักหอมผักเสริมผักอ่าเสริมสาระแหน่เนาะยัง อยู่ในหันแหละ ทุ่งนาทุ่งข้าวเขียวเขียวพี่น้อง กาก็งามอยู่เนาะ อันนี้สิเป็นต้นอันนี้สิเป็นนาหนองเป่งน้ำบ่ตกพี่น้องเอ้ย หากหว่านใส่ไปซื่อๆ จังนั้นมันก็ ตัวใดยังก็ยังตัวใดบ่ยังก็แม่นตายก็ช่างมันเนาะ ครับถือว่า ปะไว้นี่แหละพี่น้อง เถียงนาพ่อน้องบิว เอ้ยพาพ่อแม่พี่น้องไปเลาะเบิ่งข้าวก่อน บรรยากาศก็ค่ำแลงแล้วพี่น้อง ไปเลาะเบิ่งกัน กะก็เขียวเขียวกะทุ่งนาก็สิได้ดำแล้วทุกคน ยาวแหละเนาะ ยาวหลายแหละเพิ่นสิได้ลกแหละถ้าแม่ว่าอีกจัก สี่ห้ามื้อก็แม่นดำแหละ ตะกะเฮานี่ก็แบบซี้แหละ ข้าวนา ปลาก็ยุบยับยุบยับอยู่พี่น้อง บ่แต่บ่แต่น้ำมาก ก็มีปลาเลยได้พี่น้อง น้องบิวมาส่งข้าวพอ บ่แต่ข้าวบ่แต่น้ำมากก็มีปลาเลยได้พี่น้อง นี่ ตัวนี้ก็แม่นคือกันเนาะไถหุดไถหยังแล้วแล้ว โอ้บรรยากาศ ค่อยค่ำลงแลงแล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> อันนี้ก็เป็นข้าวหว่าน มาเบิ่งนำกันทุกคน ข้าวหว่านนาเฮานี่ก็งามๆอยู่เด้อพี่น้องอืมก็ถือว่าบ่บ่ถี่บ่ห่างเนาะส่ำนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นพอดีพอดีอยู่เผื่อมันแตกกกแตกกอพี่น้องก็ถือว่าบ่ถี่แล้วก็บ่ห่างเนาะอืมแต่ว่ายังน้อยนี่ก็ยังน้อยนี่ก็อยากเป็นอันนั้นแหน่เนาะก็อยากเป็นอันเอ่อห่างๆแหน่แต่ว่าพอมันใหญ่ขึ้นมาส่ำใดส่ำหนึ่งเป็นบ่าวเป็นสาวแตกกกแตกกอนี่ก็ถือว่างามแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องไปเบิ่งบ่อนเฮาหว่านนำกันบ่อนเฮาหว่านมื้อหน้าว่าเป็นแนวใดอุ้ยนกบินออกให้น้องตัวนี้นี่ก็บกแล้วน้ำบ่บกพี่น้องเอ้ยนี่มันหยอบลงเลยเนาะอันนี้เขากะนี่อันนี้ก็จะเป็นไหใหญ่ไหใหญ่กว่าหมู่เลยในนาพี่น้องข้าวเขียวเขียวได้ยินแต่เสียงทุ่งอันเดียวได้ยินแต่เสียงเขียดจะนาฮ้องอ้อมอ้อมแอบแอบพี่น้องเอ้ยเถียงนาพ่อน้องบิวก็แอมผาแอมหยังคักครับมีผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยพู้นแหละเนาะเพิ่นอ่าแอมผาแอมหยังให้พ่อน้องบิวพี่น้องก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเนาะมีผู้ใหญ่ใจดีพี่พี่ปุ๊ทางกรุงเทพเพิ่นใส่ฝาให้พ่อน้องบิวพี่น้องขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะขอให้เพิ่นรวยๆเฮงๆสุขภาพแข็งแรงขอให้ได้บุญหลายๆเด้อทำบุญก็ถือว่าขอให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปเนาะอืมข้าวนาก็เขียวเขียวแถวนี้ฮาหวานนะพี่น้องเอ้ยแถวนี้นี่ก็อยากที่ๆแหน่นิดนึงแถวแคมมันเนาะนี่ก็ก็ว่าคันว่าไปแล้วก็บ่ถี่ดอกพี่น้องส่ำนี้อะเด้ก็ธรรมดาธรรมดาพอดีงามพอดีงามพอดีงามแจ่มๆเลยอะเด้หากน้ำมาลิบมันเนาะมันก็เลยอยากเป็นว่าซี่นะพี่น้องไปไปเบิ่งไปเบิ่งมีหอยอีกเลยพี่น้องหอยเชอรี่ไปเบิ่งนำกันเลยตัวนี้คือที่เฮาไถบุดเมียนี่คือเฮาสิได้ดำเอาเนาะก็ถือว่าหลายไร่เติบประมาณสิบปลายไร่พี่น้อง นี่ ข้าวแถวนี้เฮาหว่าน เฮาหว่านนี่นะไผเพิ่นว่าอยากถี่โพดหน่อยหนึ่ง แต่ว่าสำหรับเฮาว่าเฮาว่าบ่ถี่พี่น้องเอ้ยพอดี นี่ พอดีพอดีเนาะ นี่ตัวนี้เพิ่นว่านี่ก็อยาก ห่างจักหน่อยเพราะว่ามันยังอยากเป็นเดินเป็นหยังนั่นแหละ นี่ นี่ทางนี้เฮาหว่าน ก็ถือว่าส่ำนี้ก็ถือว่า เป็นปกติ สำหรับข้าวนาหว่านเนาะทุกคน เบิ่งนำกัน สำหรับเฮาเฮาว่าบ่ถี่ดอก ว่าอยากพอดีละส่ำนี้ อืม ถ้ามันขึ้นนี่ก็พอดีจิกันพอดีแหย่กันขึ้นนี่ แบบกกกอก็พอดีแตกออกแหย่แหย่กันขึ้นเลยนี่นะ นี่ตอนนี้เพิ่น ตอนนี้นะไผเพิ่นเป็นผู้หว่าน แถวอันนี้มันนี่อยากห่างได้จักหน่อย แถวใต้แถวข้างมันเนาะ ตัวที่เฮาหว่านนี่โอ้ย แบบ แหนมเบิ่งก็แม่น เขียวเขียวถี่ๆเนี่ยจักหน่อย พอดีพอดีพี่น้อง ปีนี้ค่ะ มาลุ้นนำกันอีกพี่น้องว่าสิแล้งหรือสิท่วมเนาะ แปดสองหนคือเพิ่นว่าหั่นล่ะ บ่ฮู้ว่าสิแล้งหรือสิท่วม ว่าเป็นจั่งใดจั่งใดก็จั่งว่ากันเบิ่งรอลุ้นรอชมนำกันพี่น้อง ปีนี้เฮ็ดสองบ่อนเนาะบ่อนนั่นก็แบ่งให้ค่าให้ค่านาแล้วก็ ค่าต้นทุน อันนี้ก็เป็นนาของเขาเจ้า อีกเจ้าหนึ่ง เหลือค่าให้ค่านาค่าต้นทุน อ่า แล้วก็สิยังเหลือ เป็นค่าแรงงาน เท่าใดเนาะจั่งใดก็ ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องนาทุ่งนี้ก็จักสิได้จักกระสอบแต่ว่า สิแล้งหรือสิท่วม คันว่าท่วมนี่ก็สิได้ผลผลิตก็สิได้รับน้อยเนาะ แต่ว่าแล้งนี่ก็ อ่า ก็ถือว่าสิได้อยู่พี่น้องครึ่งหนึ่งเนาะ ว่าฝนตกฝนหยังมันเป็น ปกติมันก็ได้เลยพี่น้องเอ้ยเบิดในนี่เคยได้หนึ่งร้อยกระสอบ หนึ่งร้อยกระสอบหรือว่าแปดสิบกระสอบเนาะคือปีก่อนๆน่ะ ได้แปดสิบกระสอบ เขาว่างามแท้ น้ำบ่ท่วม ได้ถึงนาลุ่มนาเทิงเนาะ งามเบิดร้อยกระสอบได้พี่น้อง นาเฮานี่ก็ หนึ่งเฮกตาร์ครึ่ง หนึ่งเฮกตาร์ครึ่ง ไร่หนึ่งก็บ่ฮู้ว่าเฮกตาร์หนึ่งก็มีจักไร่เนาะ หกไร่บ่หรือจั่งใดนี่แหละเฮาก็บ่ฮู้พี่น้อง แนมไปก็เขียวเขียว งามอยู่เด้อพี่น้องข้าวก็พอดีงามพอดีงาม แถวนี้สิเป็นแจเป็นหนองมันเนาะ มันก็ อ่า สิบ่อันนั้นปานใด นี่ตัวนี้ อัดน้ำมาใส่น้ำผุ่น เขียวจะคือใส่ปุ๋ยเลยพี่น้องเอ้ย ที่แท้นี่น้ำบ่แม่นน้ำใส่ปุ๋ยเลยพี่น้อง อันนี้คือน้ำมาจากโรงฆ่าสัตว์เนาะโรงฆ่าสัตว์มันไหลผ่านมาทางนาเฮา ยามบ่มีน้ำเฮาก็อัดเป่งข้าวเนาะ ข้าวนี่เขียวจนล้มพู้นแหละข้าวงามจนล้ม พี่น้องเอ้ยบ่อยากใส่ปุ๋ย คันว่าปุ๋ยนี่ ปุ๋ยนี่ก็แม่น ปุ๋ยเคมีบ่อยากใส่เลยใส่แต่ปุ๋ยอันนี้แหละปุ๋ยธรรมชาติพี่น้องเอ้ย แต่ว่าน้ำฝนตกมันมาให้ตลอดนี่ก็ โอ้ย บ่อยากจะเว้าพี่น้องเอ้ยงาม งามสุดเลยโอ้ท้องฟ้าก็ยามแลง อันนี้ก็ถือว่า ไร่นาดำตัวนี้ก็พี่น้อง นาทงก่อนนาทงนาก็เฮาก็สิได้ดำเลยแหละพี่น้อง อีกสองสามมื้อ ก็สิได้ดำเนาะ มื้อนี้ก็หลังจากแล้วเวียกแล้วงาน พังเบิ่งพี่น้องเอ้ยครับว่ามื้ออื่นนี่ก็ คันว่าบ่ได้ อัน อันนั้น ก็สิได้ไปหาเอาไม้เอาหยังมาเฮ็ดอ่ารั้วหน้าบ้านนั่นแหละพี่น้องเฮ็ดรั้วเฮ็ดกำแพงเอาหั่นแหละเนาะ จั่งใดก็ อย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งหน่ายกันเด้อพี่น้องเด้อ ฝาก ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายแหน่เด้อพี่น้อง ก็ ต้องขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีและก็ เอฟ ซี ผู้อุปถัมภ์เนาะ ผู้อุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือบ่าวต่ายมาตลอด ก็ขอขอบบุญขอบคุณเบิดสู่ผู้สู่คน ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเฮ็ดหยังทำหยังก็ขอให้เจริญราบรื่นไปด้วยดีเด้อ ขอให้มันหมานเฮงเฮง ช่วยเหลือบ่าวต่ายมากก็ขอให้ได้ อ่า หลายกว่าหันเป็น พันๆเท่าพู้นแหละเนาะ บอกเงินหมื่นเงินแสนก็ให้ไปเกิดอยู่บ้านอยู่เรือนพู้นแหละ เงินบาทก็ให้ไหลเข้าเงินดอลลาร์ก็ให้ไหลเข้าเนาะ แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี อ่าที่คอยติดตามให้กำลังใจบ่าวต่ายมาตลอดก็ขอให้มันมานเฮงๆรวยๆเด้อ คันบ่มีผู้ใหญ่ใจดีบ่มี เอฟ ซี บ่สุผู้สุคนที่คอยติดตามให้กำลังใจ และก็ คอยสนับสนุนเนอะ บ่าวต่ายก็คือสิบ่มีมื้อนี้ดอกพี่น้อง ต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะ เอาละพี่น้องสุดท้ายนี่ก็ขอให้ อ่าอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเลยกะ เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนหลายๆเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องซ้ำนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้องลาไปก่อนกับภาพบรรยากาศยามแลงๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย